นะคะ ที่ผ่านมาเราเห็นว่ามีเกษตรกรหลายท่านโดยเฉพาะคนที่ปลูกอ้อยเนี่ยเขาเผา เพราะว่ามันลดต้นทุนลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว
อืม ใช่
แต่ก็มีเกษตรกรที่เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันนะคะ พยายามที่จะช่วยกันที่จะช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลงนะคะ ก็คือเกษตรกรโคราชในหลายพื้นที่ค่ะ มีความตื่นตัวกับสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ น่ารักมากๆ คือส่วนใหญ่เนี่ยก็เน้นตัดอ้อยสดแทนการเผา ซึ่งนอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นแล้วก็ยังสามารถทำให้ขายอ้อยได้ราคาดีด้วย แล้วก็มีคุณภาพ เพราะว่าอ้อยเนี่ยก็จะมีความหวานที่สำคัญใบและยอดอ้อย
ค่ะ
ยังสามารถนำไปขายเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้แก่โรงไฟฟ้าชีวมวลได้อีกด้วยค่ะ ต้องชื่นชมนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณเกณิกาอุ่นจิตบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเปิดหีบอ้อย เกษตรกรทยอยเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อย ซึ่งปกติก็จะตรงกับช่วงสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนาแน่นพอดี รัฐบาลโดยรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม ขอแสดงความชื่นชมเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยโคราช ที่ตัดอ้อยสดแทนการเผา ถือเป็นการนำร่องและเป็นแบบอย่างที่ดีให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอื่นๆ มีการตื่นตัวและร่วมมือกันลดเผา เพราะว่าทำให้ผลผลิตนั้นมีความคุ้มค่า ลดต้นทุนและแก้ปัญหาฝุ่นอีกด้วย ถ้าหากว่าเกษตรกรช่วยกันแบบนี้ทั่วประเทศ จะเป็นการแก้ปัญหาอีกหนึ่งต้นตอของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืน และจากผลการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดในโครงการสนับสนุนชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยชาวไร่อ้อยก็จะได้รับเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็คาดว่ามีชาวไร่อ้อยที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่งแสนสี่หมื่น รายค่ะ เพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวไร่อ้อยที่จะเพิ่มจะเริ่มจ่ายเงินได้ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะคะ ชื่นชมเกษตรกรทำดีก็ต้องชื่นชม แต่ว่าเกษตรกรท่านไหนที่ยังแอบเผาอยู่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าหากว่าคุณตัดอ้อยสดเนี่ย รัฐบาลเขาก็มีเงินเพิ่มให้ด้วยมีโครงการออกมาเรียบร้อย
อืม